ครับสวัสดีครับแฟนคลับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ เปิดตัวทีมบริหารรัฐบาลล่วงหน้ามี4รองนายกและก็รัฐมนตรีที่จะมารับผิดชอบดูแลกระทรวงต่างๆก็ทยอยเปิดตัวกันมา แล้วก็มีการจัดทำนโยบายเป็นพิมพ์เขียวประเทศของประชาชนเนี่ยนะ ผมก็มีคำถามว่ามีพรรคการเมืองไหนที่ทำแบบนี้บ้างครับท่านนึกออกไหมท่านเคยเห็นไหมครับ ผมก็เพิ่งเห็นนี่แหละว่ามีพรรคประชาชนพรรคตระกูลส้ม ทำเป็นพรรคแรกที่เอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้เนี่ยนะเฉพาะแค่ภาพที่ขึ้นอยู่บน หน้าคลิปตอนนี้เนี่ยนะเป็น Thailand Blueprint นี่นะ พิมพ์เขียวประเทศไทยเนี่ย ผมก็ไม่เคยเห็นที่มีพรรคไหนทำจริงจังแล้วก็พิมพ์ออกมาเป็นเล่มอย่างนี้หรืออาจจะเคยมีถ้าใครจำได้ว่าเคยมีเนี่ยนะ ก็คอมเมนต์มาได้เนี่ยนะครับแต่ว่านี่คือสิ่งที่ ผมอยากจะมา เล่า เรื่องราว บางส่วนที่ทำให้เห็นว่า วันนี้เรามีพรรคการเมืองที่ ผมเชื่อว่าหลายคนคนจำนวนมากทั้งประเทศที่ มีความหวังขึ้นมากับ พรรคการเมืองแบบนี้เนี่ยนะ ผมจะมา ผมมีสองเรื่องจริงๆเขามีเยอะนะฮะจริงๆเขามีเยอะผลงานของพรรคตระกูลส้มเนี่ยเขามีเยอะแต่ว่า เฉพาะของใหม่ๆที่อยากจะมาเล่าตรงนี้เนี่ยนะเพราะว่ามันมี คำ มันคือพูดง่ายว่าฝ่ายตรงข้ามของพรรคประชาชนนี่เขาโจมตีมากเลยว่าพรรคประชาชนไม่เห็นทำอะไรใหม่ <laughs> คือผม ก็งงนะฮะ คือเขา ต้องบอกว่าพรรคตระกูลส้มหรือพรรคประชาชนตั้งแต่อนาคตใหม่มาก้าวไกลจนมาพรรคประชาชนเนี่ยนะครับ เขาทำอะไรใหม่ๆเยอะมาก ชนิดที่ไม่เคยมีพรรคไหนทำหรือไม่เคยมีพรรคไหนกล้าทำมาก่อน นะ แต่วันนี้เนี่ยผมจะยกมาแค่2อย่างใหม่ๆที่กำลังเกิดขึ้นและที่เขากำลังทำกันอยู่เนี่ยนะ อย่างแรกเนี่ย ให้ดูภาพนี้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นทีมบริหารของเขา ทีมบริหารรัฐบาลประชาชนนี่นะเขามีการเปิดตัวอย่างที่ผมเกริ่นไปตะกี้เนี่ยนะฮะ ก็ช่วงตั้งแต่ ปลายปีที่แล้วปลายปี68วันที่ประมาณวันที่18ธันวาคมนี่นะหัวหน้าเท้งณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนเนี่ยก็มีการประกาศ ความพร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีและก็พร้อมที่จะเป็นรัฐบาลของประชาชน ในการพาประเทศไทยที่จะเดินไป ให้ไกลกว่าเดิมเนี่ยนะครับเปิดตัว4รองนายกดูแล4ด้านนะครับก็มีนะอย่างที่เห็นในรูปเนี่ยนะครับเรียงแถวอยู่4คนนี่ก็คือพี่จารย์ชาวะพัฒนาวงศ์เนี่ย ก็จะมาดูแลเรื่องประชาธิปไตยและความมั่นคง คนที่2นี่เดชรัตน์สุขกำเนิดก็จะมาดูแลเรื่องคุณภาพชีวิตใหม่ คนที่3นี่ก็วีรยุทธ์การชูฉัตรนี่ก็จะมาดูแลเรื่องเศรษฐกิจใหม่นะครับ คนที่4สิริกัญญาตันสกุลก็จะมาดูแลเรื่องการปฏิรูป รัฐบริหารราชการแผ่นดินใหม่นะครับ อันนี้ก็คือที่เปิด ไป ทีมแรกนะเป็น4รองนายกทีนี้ถัดมานี่เขาก็ทยอยเปิดตัววันละคนวันละคนเนี่ยนะอันนี้มันก็ผมว่า เป็นวิธีการเปิดตัวที่น่าสนใจมากเลยก็คือเปิดตัวทีมบริหารรัฐบาลประชาชนนี่นะครับ ดูแลงาน แต่ละด้านแต่ละด้านที่เขามองว่าเขาจะเป็นแผนงานที่จะสร้าง รัฐบาลของประชาชนขึ้นมานี่นะครับ ก็เปิดตัวนี่เขาไม่ได้ใช้คำว่า รัฐมนตรีหรือว่าว่าที่รัฐมนตรีนะครับแต่ว่าถ้าเราไปดูจากสิ่งที่เขา เปิดตัวและมีการแถลงอะไรต่างๆนี่นะ เขาก็ทำเป็นคลิปสัมภาษณ์ เจ้าตัวที่มีการเปิดตัวออกมาเนี่ยมันก็สามารถที่จะไปมองได้ว่าเขามาเกี่ยวข้องกับกระทรวงอะไรบ้างเนี่ยนะครับ เขาทยอยเปิดตัวมาณวันที่ผมกำลังนั่งพูดอยู่เนี่ยนะวันที่ผมกำลังนั่งคุยในวันที่10มกราคม ปี69นี่นะปี2569นี่นะครับ ก็เปิดตัวไปแล้ว5คน คนแรกเนี่ยนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องกระทรวงยุติธรรมนี่ก็คือมุนินทร์ พงศาปานคนนี้เป็น อดีตคณบดีคณะนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์นะฮะ ที่จะมาดูเรื่องการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมคนที่2นี่ก็เรื่องกระทรวงต่างประเทศแน่นอนคนนี้เป็นท่านทูตนะฮะพิศาล มาณวพัฒน์ เป็น อดีตเอกอัครราชทูตระดับเกรด A บวกๆเนี่ยนะเป็นทีมบริหารรัฐบาลที่จะมาดูแลด้านการต่างประเทศนะครับ คนที่3นี่ก็เกี่ยวกับกระทรวงศึกษาธิการอนุชาติ พวงสำลีนะครับ ก็เคยเป็นผมไม่แน่ใจตอนนี้ยังเป็นอยู่หรือเปล่านะประธานคณะกรรมการอำนวยการโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ก็จะมาดูแล ในเรื่องด้านการศึกษานะครับคนที่4นี่ก็เกี่ยวกับเรื่องกระทรวงพัฒนาสังคม ณัฐยา บุญภักดีนะครับ เป็นผู้หญิงนะฮะ คนนี้อยู่ในผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อด้วยนะครับ ที่จะมาดูแลด้าน เด็กเยาวชนครอบครัวและการเรียนรู้นะครับ ส่วนคนที่5ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่9นี้นะครับอันนี้น่าจะเกี่ยว กับงานของสำนักนายกรัฐมนตรีนะก็คือเพียงพนอบุญกล่ำ คนนี้เป็นอดีตผู้บริหาร ทางด้านกฎหมาย แล้วก็เป็นรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ของสำนักกฎหมายของปตท.นะฮะ ก็จะมาดูแลเรื่องด้านการปฏิรูป ระบบราชการนะครับ นี่ก็คือทีมบริหารทั้งหมดที่เปิดตัวไปแล้วนี่นะ ถ้าดูตรงนี้เนี่ย ผม มีคำถามปิดท้ายเฉพาะประเด็นนี้เนี่ยว่า มีพรรคการเมืองไหนในประเทศนี้ที่ทำแบบนี้เอาจริงเอาจังแบบนี้บ้างไหมก็มีการเปิดตัวทีมบริหารอย่างเป็นเรื่องเป็นราวอย่างเป็นจริงเป็นจังแล้วก็เป็นการประกาศพรรคแรกเลยประกาศก่อนที่ อนุทินนายกอนุทิน จะไปดึงคนนอกอย่างเอกนิติกสุปจีเข้ามาเป็น รัฐมนตรีตอนตั้งรัฐบาลชั่วคราวนี่นะ ทีมพรรคประชาชนเนี่ยเขา ประกาศก่อนหน้านั้นว่าเขาจะมีการทยอยเปิด ทีม บริหารรัฐบาลของพรรคประชาชน ช่วงต้นปีก็คือมกราคม 2569 เนี่ยแล้วก็เปิดตัวทยอยเปิดตัวขึ้นมาจริงๆแล้วแต่ละคนนี่ต้องเรียกว่าระดับมืออาชีพตัวจริงตัวเป้งๆเหมาะกับงานตรงกับงาน มืออาชีพด้านไหนมาบริหารด้านนั้นเลยนี่คือแนวคิดของพรรคประชาชนที่ไม่เคยมี พรรคไหนทำมาก่อนแบบนี้อย่างจริงจังเนี่ยก็ ผมมองว่ามันไม่ผมไม่รู้นะคุณผู้ชมคอมเมนต์มา กันเยอะๆหน่อยนะว่าท่านมีความรู้สึกความคิดเห็นยังไงกับวิธีการแนวคิดต่างๆที่พรรคประชาชนก็ทำแต่ว่าถ้าถามส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่าสิ่งที่เขากำลังทำนี่มันเป็นการให้เกียรติและเคารพต่อประชาชนเจ้าของประเทศนี่นะทีนี้มาดู อีกประเด็นอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวให้ดูรูป จริงๆรูปที่ท่านเห็นเนี่ยเป็นปก หนังสือ นโยบาย เป็นออกแบบประเทศไทยเนี่ยนะ Blueprint Thailand's Blueprint เนี่ยนะ ออกแบบ ประเทศไทยของประชาชน นะครับ คืออย่างนี้ วันนี้ผมนั่งคุยวันที่10เนี่ยวันที่11เขาจะจัดงานวิสัยทัศน์รัฐบาลประชาชน ที่สามย่านมิตรทาวน์เนี่ยตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปตรงนั้นก็ท่านคุณผู้ชมไปดูรายละเอียดใน สื่อโซเชียลมีเดียหรือสื่อต่างๆที่ก็มีประชาสัมพันธ์เรื่องนี้อยู่แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือว่า ไอ้หนังสือนโยบายของพรรคประชาชนเนี่ย หรือว่า Thailand's Blueprint ออกแบบใหม่ประเทศไทยของประชาชนเนี่ย อันนี้เนี่ยดูแล้วมันน่าสนใจมากเลย คือผมเชื่อว่าถ้าคุณไม่อคติกับพรรคประชาชนเนี่ย หรือว่าคุณไม่ได้มองพรรคประชาชนเป็นศัตรู แบบบางกลุ่มบางแก๊งทางการเมืองที่เป็นฝ่ายตรงข้ามที่กำลังพยายามจะทำลายพรรคประชาชนเนี่ย สิ่งนี้มันคือสิ่งที่ ถ้าถามผมผมก็ยังไม่เคยเห็นพรรคไหนที่ทำแบบเป็นเรื่องเป็นราวเอาจริงเอาจังขนาดนี้เอาจริงเอาจังยังไง ถ้าท่านไปอ่านที่ ธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจ เขาโพสต์ไว้ใน Facebook ของธนาธรเนี่ยนะ ผมก็ไปหยิบยกจากตรงนี้มาเพื่อที่จะมาเล่าให้ท่านฟังและไปประกอบกับเรื่องทีมบริหารตะกี้เนี่ยนะเพื่อให้เห็นว่า ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นสิ่งใหม่ๆที่เขาพยายามทำเนี่ยนะธนาธรเขาบอกอย่างนี้ครับ เขาบอกว่าไอ้หนังสือนโยบาย Thailand Blueprint ออกแบบใหม่ประเทศไทยของประชาชนเนี่ยมันเป็นเนื้อหาที่ หลอมรวมประสบการณ์วิสัยทัศน์และก็การเติบโตทางความคิดทั้งหมดตั้งแต่เป็นพรรคอนาคตใหม่มาแล้วมาเป็นก้าวไกลจนมาถึงพรรคประชาชนปัจจุบัน หลอมรวมมาอยู่ในเล่มนี้ทั้งหมดเลย ซึ่งในนโยบายเนี่ยมันจะมีสิ่งที่ เป็นคำถาม ที่จะตอบคำถามอะไรต่างๆ what why how แล้วก็ who ไปพร้อมๆกันทั้งหมดเลยเนี่ย ซึ่งจะเห็นถึงการเตรียมตัวมาอย่างดีและความพร้อมที่จะรับผิดชอบ อนาคตของประเทศ อันนี้ธนาธร เขียนไว้นะฮะ แล้วธนาธรยังบอกว่าหนังสือที่นำเสนอทั้งวาระของประเทศอะไรทำไมอย่างไรและใครจะลงมือทำ มันเข้ากันอย่างละเอียดมาก ประมาณนั้นเลยนี่นะฮะ แล้วธนาธรก็ยังย้ำว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ย Thailand's Blueprint นี่นะ มันกลั่น จากมันสมองและหัวใจของนักนโยบาย ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นักวิชาการนักธุรกิจภาคประชาสังคมกว่า100ชีวิตจนออกมาเป็นเล่มนี้อย่างที่ท่านเห็นอยู่หน้าจอนี้ นี่คือสิ่งที่ธนาธร สรุปออกมา ให้เข้าใจอย่างง่ายๆเนี่ยว่าในหนังสือเล่มที่ท่านเห็นอยู่หน้าจอตรงนี้เนี่ย มันเป็นอย่างที่บอกไปตะกี้เนี่ยนะครับ แล้วก็ใครอยากได้หนังสือเล่มนี้เนี่ย เขาจะมีการ หนังสือเล่มนี้เนี่ยที่เป็นนโยบาย แบบ Thailand Blueprint ตรงนี้เนี่ยเขามีขายด้วยนะครับเล่มละ460 บาทแต่ว่า พิมพ์ออกมาแค่ 1,000 เล่มคงต้องไปแย่งกันหน่อยนะ เขาจะมีขายที่ไหนบ้างผมไม่รู้แต่ที่แน่ๆที่ธนาธรเขียนบอกไว้เนี่ยนะเขาจะขายในงาน วิสัยทัศน์รัฐบาลประชาชน ที่เขาจะจัดขึ้นวันที่ 11 มกราคม 2569 ที่สามย่านมิตรทาวน์นี่ ผมว่าคนต่างจังหวัดนี่ <laughs> คง คือพันเล่มนี่ขายตรงนั้นนะผมว่าก็คงจะเกลี้ยงอะครับคนที่ไม่ได้ไปงานสามย่านมิตรทาวน์วันนั้นเนี่ย น่า จะ ผมจะหาซื้อไม่ได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แต่ทั้งหมดเนี่ยผมอยากจะสรุปอย่างนี้ครับก็อยากจะถามอีกทีว่า มีพรรคการเมืองไหนที่ทำแบบเนี้ยแบบที่ผมเล่าไปทั้งหมดนี่นะ แล้วเอาจริงเอาจังแบบนี้เนี่ยนะ ถ้ามีท่านตอบมาหน่อย และมีตัวอย่างมาให้ดูด้วยได้ยิ่งดีเลย อย่าตอบว่ามีเฉยๆนะตอบถ้ามีต้องตอบมาด้วยมีเมื่อไหร่มียังไงแล้ว ก็โชว์มาให้ดูด้วย คือเขาทำนโยบายระดมสมองเอาจริงเอาจังเอาเป็นเอาตายขนาดนี้เนี่ยนะอย่างที่ธนาธรก็เขียนไว้เนี่ยนะ แล้วทั้งหมดนี้ก็มีการเปิดเผยสู่สาธารณชนเต็มรูปแบบเลยนะ คือนำมาเปิดเผยเลยตรงไปตรงมาทำออกมาเป็นเล่มเป็นหลักเป็นฐานชัดเจน ไม่ใช่ไปพิมพ์เป็นแค่เหมือน เย็บเล่มรายงานแล้วก็ไปซุกๆไว้ เอามาแถลงเสร็จแล้วก็โยนซุกไว้ในลิ้นชักหรือตรงไหนก็ไม่รู้นี่นะประชาชนไม่เคยได้เห็นได้รู้อะไรเลย แค่ประกาศจะทำโน่นทำนั่นทำนี่แล้วก็ แล้วพูดแล้วก็ไม่ทำ หรือทำมากกว่าพูดแต่ทำไม่ตรงตามนโยบายที่ประกาศไว้อะไรเนี่ย มันก็เป็นซะอย่างนั้นมากกว่านี่นะเพราะฉะนั้น ทั้งหมดเนี่ยที่ผมเล่า แล้วยกมาให้ดูแค่2เรื่องสำคัญหลักๆเนี่ยมันก็ชัดเจนว่านี่คือมันว้าวอ่ะพูดง่ายๆ คือ ถ้าคุณไม่อคติเนี่ยคุณจะรู้สึกว่ามันว้าวมากเลย โอ้โหมันไม่เคยมีพรรคการเมืองแบบไหนที่ ทำอะไรใหม่ๆแล้วเป็นจริงเป็นจังเอาจริงเอาจังขนาดนี้ แบบ อย่างที่ผมมีความรู้สึกว่านี่คือการให้ความเคารพให้เกียรติกับประชาชนเจ้าของประเทศเพราะเอาประชาชนเป็นตัวตั้ง คือการทำแบบนี้เนี่ย ผมยัง งงกับไอ้พวกที่พยายามตะบี้ตะบันด่าเนี่ย ก็ปล่อยเข้าไป ผมเชื่อว่าประชาชนทั้งประเทศเนี่ยคงจะเข้าใจนะว่า ดูผลงานทั้งหมดตลอด7ปีมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยถ้าพูดอย่างไม่อคติเนี่ยต้องบอกว่า พรรคส้มเนี่ย คือของจริงฮะ เขาเอาจริงมากเลย ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่า เลือกตั้งที่จะถึงแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ประเทศไทยจะได้ อะไรใหม่ๆจากพรรคการเมือง หรือว่าพรรคประชาชนจะได้มาบริหารประเทศหรือไม่เนี่ยนะครับ นี่คือ Spotlight24 กับผมพิศิษฐ์ แทนทิวแล้วเจอกันใหม่ครับ